เก็บตกครับเก็บตกทีมงานอัดเฟือง ของบ่าวเฮิร์ทเพิ่นเนาะครับ มาลุยกันสองคนเพิ่นก็ได้ กับกับอ้ายเพิ่นครับ ไอ้พีทครับ ไอ้หนุ่มวันพีท นี่สะเป็นสะครับเพิ่นนะมาเบิ่งครับเพิ่นกะยังบ่ย่ายังบ่เลิกลาอยู่ครับแต่ทีมงานพวกผมคือย่าแล้วครับ แต่ของบ่าวเฮิร์ทเพิ่นยังลุยอยู่ครับเพราะว่ายังมีเฟืองอยู่เพิ่นก็ยังบ่ได้ล้างเครื่องนะครับแต่หรืออาจสิล้างนะครับบ่จักครับยังบ่ได้ถามเพิ่นครับ อ๋อวนเข้าไป อ๋อซาเข้าไปคือไก่นี่ ไอ้มันได้ละลายเฮ็ดอะไรงัวควายกินอย่างหมดแล้ว นี่เอายาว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  สังคมเดี๋ยวบ่ได้มาว่างานน้อย งานน้อยก็เลยไล่เพิ่นหนีว่ะ เอามันเยียบเอ็นขนองมึงเด้อพวกเราฮะ โอ้ของเพื่อนก็วุ่นวายคือกันครับปีนี้ของ สร้างเฮือดของเราเฮือดเพื่อนเนาะครับ วุ่นวายวุ่นคือกันกับของผมเนี่ยครับ กะปีนี้ก็พากันซ่อมคือเยอะเลยครับเพียงกับเพียงก็ได้ นี่ครับปีนี้ก็แบบนี้แหละครับเต็มไปด้วย หอยรถเกี่ยวเนาะครับนี่ครับมันก็เลยอัดหน้ากะ เขาก็เลยแขกครับบ่อยากมาอัดเนาะครับ บ่าวเฮิร์ทเพิ่นก็เลยมาเก็บตกเลยครับแต่อาศัยดันปั๊บไปให้เราพร้อมครับ เรื่องแต่ที่จริงการยังเรือหลายอยู่ครับมันก็ได้เพียงแต่คนแขกคือว่าเนาะครับมัน คือทางเขามามันก็อยู่เลิกครับแล้วก็เขามาเบิ่งก็คือว่าล่ะครับมันก็มีแต่ ห้อยตีนรถเกี่ยวครับเขาก็เลยแค่ เออ
อัดลม
<laughs> แม่นอัดลมอัดลมต่อเฮืออัดลมเขาจะเพื่อนอยู่ใสครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับคือว่าเรามันล่าแล้วก็งัวควายมันก็กินอย่างเหมือนเดิมครับก็กลายเป็นอัดลมอัดหยังไปก่อนครับ นี่ปักไปลมลมแรงๆก็ตอกแกกๆไป อ่ะกายง่ายให้ไหม อ๋อบ่มีทางความเข้าบ้านนี่บ่เฮิร์ตก็ได้ทำงานแล้วบ้านนั่น นั่นเพิ่นสิบ่ดันได้เพิ่นเสียทางขึ้นเลยได้เพิ่นว่าฮะเนี่ย ดันเฮ็ดหยังเพิ่นว่าขี้คร้านงีบดันก็ได้โอ้ขนาดเจ้าของเขาให้ดันได้นี่ครับ อ่าหลายอย่าง ไทยไทยซะก็ซะไปไทยเป็นไก่ก็ได้ มางอนนี่เป็นไก่เนาะซะเพื่อน
รีบฟัดเครื่องหลายได้
เออมันก็เดี๋ยวทั้งผู้แห่งหลาย อ่า นี่แหละครับการเก็บตกนะครับ โอ้เบื้องของสุโตโยกขึ้นง่ายเนาะเฮ้ย
ไฮดรอลิกมือเลย
เออ
เฮ้ยยกเอาคนเจ้าจะเป็นยากว่ะ
ของสุภาโอ้ยบนขึ้นแท้ของสุภาอ่ะยากกระสวงมือเขาเสียดมาแบบนี้เก็บยากยาก โอ้ควันควัน อ่ามาเจอว่าเครื่องเริ่มล้าแล้วเพิ่นกระได ก็เลยปุ๊บก็เลยปุ๊บอ่าเก๊ก โอ้ยสงสัยบุอยากคมเมื่อตัดบุอยากขาดเนี่ย ปุ๊บ ของเพื่อนนี่สงสัยที่ตั้งไว้วางแปดสิบเซนเลยครับผม กะยาวอยู่ สงสัยอันตัดนี่ใบใบมีดนี่บัวจะเข้าแล้วนี่ผมมึงแล้วนี่นี่ บ่าวพีดแบกอย่างเดียวบ่าวพีด เครื่องเบาคือว่าราคาเพียนอะไรก็บ่น่าเกลียด แม่นว่าบ่าวพีดเครื่องเบาบ่น่าเกลียดเอาเทื่อละสองเลยเป็นอะไร
ตั้งเลยนะวางได้เพื่อตกก่อนหนึ่งคนแฮก
<laughs> เออแม่นแม่นแม่น เอาครับตอนนี้ก็พากันพิจารณาครับ ว่าสิอัดหรือบ่อัดนะครับนี่แหละครับมัน เป็นทาง
น้อยมันโอย
หอย หอยตีนรถเกี่ยวเข้าโพดครับแต่ว่าเฟืองหลายอยู่บ่ก็คือหลายอยู่ครับ บ่เฮิร์นก็อัดอยู่บ่เฮ้ยให้เนี่ย บ่อัดครับบ่เฮิร์นว่าบ่อยากเสี่ยงครับเอาโอเคครับคลิป อ่า อ่านอัดอยู่บ่อัดอยู่ครับวันนี้เปลี่ยนใจแล้วยามันได้น้อย เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกับชิลามลาบรรยากาศ ตัวนี้ให้นี่ไปก่อนครับให้เพิ่นเดินเดียงดางเดินเดียงดางอยู่นี่ก่อนครับ ฮะเดี๋ยวเจอกันพุ่นละครับผมปีหน้าพุ่นละครับคือสีบ่มีควันลงอีกแล้วครับ สำหรับเครื่องอัดเฟืองเนาะครับ โอเคครับผมเจอกัน คลิปต่อไปเครื่องอัดเฟืองปีหน้าพุ่นละครับ